สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกัน แล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคมาเริ่มต้นกันนะครับก็คือ สำหรับคลิปนี้จะมีในเรื่องของประเด็นเกี่ยวกับเอ็ดเวิร์ดนะครับสั้นๆแล้วก็เรื่องของการพรีวิวแบบคร่าวๆ ในเกมที่เราจะมี ศึกที่เราจะทำศึกคืนนี้นะครับพบกับ บียาร์เรอัลนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันดีกว่านะ ก็เรื่องแรกกันก่อนนะครับเป็นเรื่องของเอ็ด วูดเวิร์ดนะครับ เอ็ด วูดเวิร์ดมีประเด็นออกมาอย่างไรกันบ้างนะครับ ตามรายงานจากสกายสปอร์ตเนี่ยมีรายงาน เรื่องของเอ็ด วูดเวิร์ดออกมานะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราทราบกันดีว่าเอ็ด วูดเวิร์ดเนี่ยจะอำลาทีมนะครับ ในช่วงสิ้นปีนี้นะครับก็ใกล้ๆแล้วนะครับหรือบางกระแสก็บอกว่าสิ้นสุดซีซั่นนี้นะครับ หลังจากที่ไปเกี่ยวโยงเรื่องของการทำซูเปอร์ลีกนั่นแหละนะก็เลยขอรับผิดชอบซะเลยนะครับ ซึ่งทีเนี้ยว่ากันว่าตอนนี้มีการเปลี่ยนใจนะครับมีการเปลี่ยนแปลง กำหนดเวลาการอำลาทีมนะครับสำหรับเอ็ดนะซึ่ง อาจจะชะลอการอำลาทีมออกไปนะครับ แล้วก็เหตุผลเนี่ยก็คือ การชะลอการอำลาทีมของเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยจะมีหน้าที่ดูแลเรื่องของการแต่งตั้งผู้จัดการทีมชั่วคราวนะครับ สองเนี่ยก็คือเอ็ดเนี่ยจะมีหน้าที่หลักก็คือหลังจากเนี้ยต้องหาผู้จัดการทีมแบบระยะยาวมาแทนที่โอเลกุนนาโซชาหรือว่ากุนซือถาวรรายใหม่นั่นเองนะครับนะนี่คือสองเรื่องที่เอ็ดเนี่ย กำลังที่จะทำอยู่นะครับก่อนที่จะอำลาทีมปกติก็คือเตรียมอำลาทีมแล้วเก็บเข้าของเรียบร้อยนะครับแต่ว่า ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงกันไปนะฮะตามรายงานออกมาเนาะก็ติดตามมาดูนะครับ ส่วนเรื่องราวอื่นๆนะครับเรื่องราวอื่นก็เป็นเรื่องของ ศึกโปรแกรมสำหรับคืนนี้นะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเรามาพรีวิวกันดีกว่านะครับ สำหรับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับคืนวันอังคารที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนนะครับ เวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับ บียาร์เรอัลพบกับ Manchester United นะครับซึ่งแมนยูนัดนี้เป็น เกมเยือนหรือว่าทีมเยือนนะครับถ่ายทอดสด ผ่านทาง บี สปอร์ต นะครับ ซึ่งความพร้อมต่างๆก็แมนยูก็มีให้เลือกใช้มากมายนะครับอาจจะมีนักเตะตัวหลักบางรายที่ได้รับบาดเจ็บนั่นแหละก็คือพวกวารานป็อกบาอะไรทำนองนั้นครับ นอกเหนือจากนั้นก็น่าจะพร้อมกันนะครับในเรื่องของตัวเลือกจากเกมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะมีการโฟกัสกันเป็นพิเศษเนี่ยก็คือ เรื่องของการประเดิมนัดแรกของคาริกในฐานะเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวนะครับรอบนี้เจ้าตัวเป็นคนตัดสินใจเองเรื่องของการเลือกทัพเรื่องของการปรับระบบต่างๆนะครับก็รอดูฝีมือการคุมทัพของคาริกกันไปนะครับ ซึ่งมันมีการเกิดคำถามกันขึ้นมานะครับว่าถ้าเกิดคาริกเนี่ยคุมทีมได้ดี หลังจากนี้เป็นต้นไปแล้วก็ผลงานดีวันดีคืนมีลุ้นถ้วยนั่นถ้วยนี่นะครับในช่วงที่แมนยูกำลังลุ้นได้นะ ซึ่ง ถามว่ามันมีโอกาสไหมที่แมนยูจะมอบสัญญาแบบถาวรได้ ก็มีเหมือนกันนะครับถ้า ทำแล้วดีแบบต่อเนื่องหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับแล้วก็ ระบบทีมนะครับทรงบอลมันดี มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอยู่แล้วที่สโมสรแมนยูอาจจะเก็บคาริกไว้พิจารณาเรื่องของการ ทำสัญญาแบบระยะยาวเลยหรือว่าเซ็นสัญญาแบบถาวรได้เลยนะครับมีโอกาสอยู่แล้วครับสำหรับคาริกเพียงแต่ว่า ตอนนี้มันก็มีกระแสออกมาว่ากลัวคาริกเนี่ยจะเป็นแบบโอเล่เท่านั้นเองนะครับก็คือ ตอนที่คุมทัพชั่วคราวดีมากนะครับ แต่พอเซ็นสัญญาถาวรมัน drop ลงไปอ่ะเออมันก็กลัวแค่นั้นเองครับเป็นแค่ความกลัวแต่ว่าถ้าเกิดทรงมันดีอย่างเงี้ย ผมคิดว่าแฟนผีก็น่าจะตัดสินใจได้แล้วก็บอร์ดแมนยูก็น่าจะตัดสินใจได้ในเรื่องนั้นเนาะนะครับก็รอติดตามกัน แล้วก็เรื่องของอื่นนะครับก็คือเรื่องของตารางคะแนนในกลุ่มเนี่ยก็ยังคงเบียดแย่งกันนะเพราะฉะนั้นก็แมนยูอย่าประมาทเลยดีกว่าทำเต็มที่พยายามเก็บแต้มให้ได้แล้วกันนะครับก็มีลุ้นอยู่แล้วเรื่องของการเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ เจดอนซานโชกับดอนนี่ฟานเดอร์เบกเนี่ยนะครับหลังจากที่เกมที่ผ่านมาเนี่ยโอเล่มีการจัดให้ซานโชเป็นตัวจริงดอนนี่ฟานเดอร์เบกลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ในเกมนัดเนี้ยคาริกจะมีการเชื่อมั่นสองแข้งรายนี้ให้ลงแบบต่อเนื่องหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับว่าผมคิดว่าควรที่จะส่งลงเล่นแบบต่อเนื่องครับนะถ้าเกิดคาริกยังดื้อหรือว่าไม่ยอมส่งลงเล่นเนี่ยผมคิดว่าแฟนบอลก็น่าจะโยงเรื่องของการตัดสินใจเช่นเดียวกันมันเหมือนกับโอเลกุน่าโซชาด้วยนะครับก็รอติดตามกันส่วนเรื่องอื่นนะครับก็คือเรื่องของการคาดการณ์กันหน่อยแล้วกันนะครับ เรื่องของการคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยก็ ส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นจากชุดเดิมนะครับน่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะฮะอาจจะมีการส่งพวกเตลิสอะไรประมาณนั้นลงมานะแล้วก็ดอนนี่ฟาราเบกนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรอบที่แล้วเราใช้แม็กทอมแล้วก็มาติดยืนคู่กันรอบนี้ก็อาจจะเป็นเอ่อมาติดคนเดียวหรือว่าใครคนใดคนหนึ่งนะฮะยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับคนเดียวนะครับแล้วก็มีดอนนี่ฟาราเบกกับบรูโน่จริงๆเนี่ยมันเล่นได้ครับ ก็อย่างที่ว่ากันไปอ่ะว่าคือทำไมต้องเอามิดฟิลด์คู่กลางสองคนนะครับทำไมไม่ดันไปเลยนะครับก็คือเอามิดฟิลด์ตัวรับคนเดียวพอซึ่งตอนนี้น่าจะเป็นมาติดที่โอเคสุดละแต่ถ้าจะให้มาติดไปลงเล่นทุกเกมเนี่ยมันก็อาจจะไม่ไหวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าบางเกมใช้ได้ก็ใช้มาติดไปนะครับ ซึ่งถัดขึ้นไปก็เป็นดอนนี่ฟาเดเบกแล้วก็บรูโน่เหมือนกับเกมที่เราพบกับวัตวัตฟอร์ดนั่นแหละ มันแพ้ก็จริงนะครับแต่ว่าเรื่องของพื้นที่แดนกลางเนี่ยมันดูโอเคขึ้นมันเพิ่มลุกเรื่องของเอ่อตัวผู้เล่นแดนกลางตัวตรงกลางเข้ามาอย่างดอนนี่ฟาเดเบกการขับเคลื่อนแดนกลางมันก็มีผลชัดเจนจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นควรที่จะจัดแบบนี้ต่อไปนะในเรื่องของเอ่อกองกลางแล้วก็ตัวผู้เล่นนะครับส่วนแนวรุกก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับโรนัลโดอยู่แล้วล่ะนะส่วนด้านข้างก็เราติดตามกันแต่ที่แน่จะดอนซานโชจองด้านขวาแน่นอนนะครับณเวลานี้นะฮะต้องให้เขาแหละเพราะว่าเกมที่ผ่านมาก็ พอมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันอยู่บ้างนะครับถึงขั้นที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยได้เลยนะครับสำหรับเจดอนซานโช โอเคประมาณนี้นะครับนี่คือประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ บียาร์เรอัลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนใหญ่ก็อัปเดตในเรื่องของแมนยูเรานี่แหละนะครับความพร้อมต่างๆแล้วก็พูดถึงก่อนเกมประเด็นก่อนเกมกันด้วย ส่วนหลังเกมเจอกันนะครับ ทีนี้เรื่องราวต่อมากันบ้างนะครับก็มาเป็นเรื่องของผู้จัดการทีมหรือว่าพวกตัวเต็งนั่นเองนะครับ ตามรายงานจาก บี บี ซี โดยไซมอนสโตนนะครับ tier หนึ่งคนดังเลยนะฮะรายงานกันออกมานะครับว่าสถานการณ์ต่างๆอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของปอเชติโน่นะครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยดูเหมือนพอชเนี่ยไม่ค่อย happy กับการคุมทัพเปเชสักเท่าไหร่ที่มีบทบาทเพียงแค่เป็นเฮดโค้ชชุดใหญ่เท่านั้นครับนอกนั้นเนี่ยเรื่องของการดูแลเนี่ยมันก็เป็นในเรื่องของ เอ่อการจัดการของ Leonardo ซึ่งเป็น Director of Football ทั้งหมดนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการแบบต้องอำลาทีมกันไปในช่วงกลางซีซั่นพูดกันง่ายๆก็คือพอชเนี่ยไม่พอใจอ่ะก็คือไม่พอใจระบบการบริหารทีมของเปเชียนะฮะนะก็เลยทำให้ อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันตัดสินใจเบ็ดเสร็จไม่ได้อำนาจไม่ได้อยู่ในมือก็ขอ ลาออกจากการเป็นกุนซือเลยดีกว่าช่วงกลางซีซั่นแล้วก็แมนยูอาจจะทาบทามมาพอดีในช่วงนั้นก็อาจจะรับงานแมนยูต่อทันทีนะครับนะซึ่งว่ากันว่าพอร์ตก็รองานแมนยูมานานแล้วด้วยนะครับแมนยูเองก็สนใจพอร์ตมาเป็นอันดับหนึ่งก่อนหน้านั้นนะครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวกับซีดานเอยนะครับกับเอ่อโรเจอร์เอยนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอร์ตมักจะมีข่าวโดดขึ้นมาว่าเป็นเต็งหนึ่งตลอดว่ากันว่าบอร์ดระดับสูงของแมนยูรวมถึงป๋าเนี่ยป๋าก็ชอบพอร์ตด้วยนะครับก็รอติดตามกันเรื่องนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะที่แมนยูจะได้พอร์ตมาคุมทัพช่วงกลางซีซั่น ขณะที่แกรี่เนวิลเนี่ยก็ มีการวิเคราะห์กันออกมานะครับว่ากุนซือคนใหม่ ในมุมมองเขาเนี่ยเขาคิดว่าน่าจะเป็นพอเชติโน่นั่นแหละที่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวเนี่ยยอมที่จะลาออกจากเปแอสเชอย่างแน่นอนครับเพื่อมาเป็นผู้จัดการทีมคนต่อไปของแมนยูนะครับนี่คือมุมมองของเนวิลนะที่เขาวิเคราะห์กันออกมาว่าคนต่อไปยังไงก็ต้องเป็นพอชนะครับแล้วก็น่าจะเร็วๆนี้แหละที่จะมีการประกาศอย่างชัดเจนนะครับ แล้วเรื่องของซีดานกันหน่อยนะครับเรื่องของซีดานเนี่ย บี บี ซี ก็รายงานเช่นเดียวกันนะครับว่ากันว่าแมนยูได้มีการติดต่อไปหาซีดานแล้วนะครับที่ณปัจจุบันซีดานก็กำลังว่างงานอยู่นะฮะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทางซีดานก็ไม่สนใจที่จะรับงานคุมทีม Manchester United ในช่วงกลางซีซั่นแบบนี้นะครับ ซึ่งเป้าหมายปลายทางเนี่ยนะครับอาจจะเป็นทีมอย่าง เปแอสเช มากกว่านะครับทีมดังจากลีกฝรั่งเศสลีกบ้านเกิดนั่นแหละหรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของทีมชาติฝรั่งเศสไปเลยหลังจากฟุตบอลโลกจบลงนะครับเพราะว่ากระแสเนี่ยมันแรงอยู่แล้วเรื่องของการที่ซีดานเนี่ยเตรียมไปรับงานกับทางทีมชาตินะครับทีมชาติฝรั่งเศสนั่นแหละ ส่วนในรายของโรลองบรองเนี่ยนะครับทางไซมอนสโตน บี บี ซี ก็บอกว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับที่แมนยูจะไปทาบทามผู้จัดการทีมชั่วคราวนะครับหรือว่า ผู้จัดการทีมขัดตาทัพแบบระยะสั้นซึ่งโรลองบองเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับนะซึ่งก็ได้รับการพูดถึงค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ในส่วนของสตีฟบูธเนี่ยก็อาจจะอยู่ในหนึ่งตัวเลือกก็ได้เหมือนกันนะครับสตีฟบูธเนี่ยอยู่ดีก็เริ่มที่จะมีข่าวขึ้นมานะฮะก็ย้ำนะครับว่า ทางไซมอนสโตน บี บี ซี เนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวเลือกแบบคุมทัพชั่วคราวแบบระยะสั้นให้มันแต่จบซีซั่นนี้ไปเท่านั้นเองนะครับนะ แล้วก็เรื่องของเวลูนี่นะครับเวลูนี่เนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องของสถานการณ์ภายในทีมแมนยูหน่อยนะครับโอเคตอนนี้โอเล่ไปแล้วนะครับแล้วก็โอเล่โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักก่อนหน้านั้นนอนนะครับ แล้วทีนี้เวลูนี่ก็ มีการให้สัมภาษณ์นะครับว่าในมุมมองเขาเนี่ย จริงๆแล้วปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ผู้จัดการทีมเพียงแค่อย่างเดียวนะครับจริงๆเนี่ยนักเตะก็ควรที่จะโชว์ฟอร์มได้ดีด้วยนะครับ คือสิ่งที่ลูนี่หมายถึงเนี่ยไม่ได้หมายความว่านักเตะเนี่ยต้องคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือต้องคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้นะแต่พวกเขาเนี่ยต้องแสดงให้แฟนๆได้เห็นว่าคุณเนี่ยทำงานอย่างหนักเพื่อสโมสรอยู่ตลอดเวลาต้องทำให้ดีกว่านี้เรื่องของผลงานเท่านั้นเองนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ต้องรับผิดชอบก็คือนักเตะนี่แหละเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันอย่าไปด่าโอเล่มากเลยนะครับนักเตะก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องของโปรแกรมหลังจากนี้นะครับห้านัดหลังจากนี้ เอาพูดกันง่ายๆก็คือคาริกเนี่ยต้องเจอนะครับก็คือโปรแกรมที่เราจะไปเจอกับ บี อาร์ เอล นี่แหละก็คือคืนนี้นะครับแล้วก็อีกสี่เกมเนี่ยคาริกต้องเจอ chelsea ครับเป็นโปรแกรมที่หนักเลยแล้วก็เดือนหน้าสองธันวาคมนะครับไปเจอกับอาร์เซนอลคือเจอในบ้านแมนยูนี่แหละนะฮะแล้วก็วันที่ห้าเจอคริสตัลพาเลซนะครับอาจจะไม่ได้หนักหนาอะไรแต่ว่าอย่างที่ว่ากันไปครับก็คือแมนยูช่วงนี้เจอทีมไหนก็หนักหมดแหละอย่างที่ผมบอกไปก่อนเกมพบกับวัตฟอร์ดอ่ะคือแมนยูเจอทีมไหนหนักหมดนะครับณเวลานี้ฮะไม่ว่าจะเป็นทีมเล็กทีมใหญ่ แล้วก็วันที่เก้าเดือนหน้านะครับก็พบกับยังบอยในศึก ยู ซี แอล เตะในบ้านนะครับคือเอาหนักๆเจอบิ๊กทีมเนี่ยมันมีแค่ บี อาร์ เอล คืนนี้นะครับ chelsea แล้วก็อาร์เซนอลนี่แหละที่หนักนะโอเคก็รอดูผลงานของคาริกกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของ ค่าใช้จ่ายนะครับค่าชดเชยหลังจากที่ ป๋าวางมือไปนะครับแมนยูเนี่ยมีการจ่ายค่าชดเชยแต่ละกุนซือเนี่ยหนักมากๆในการแยกทางกับแต่ละกุนซือนะอย่างเช่นเดวิดมอยเนี่ยก็จ่ายค่าชดเชยไปเจ็ดล้านปอนด์นะครับในช่วงนั้นก็เยอะนะฮะคือระดับผู้จัดการทีมเนี่ยเจ็ดล้านปอนด์ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับหลุยส์ฟานกาลนะครับแมนยูจ่ายไป แปดจุดสี่ ล้านปอนด์นะครับเป็นค่าชดเชยส่วนโยเซ่ มูรินโญ่เนี่ยสิบห้าล้านปอนด์ครับถือว่ามหาศาลมากนะฮะสิบห้าล้านปอนด์สำหรับผู้จัดการทีมเยอะมากๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายโอเลกุน่าโซชาค่าชดเชย เจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์นะครับประมาณนี้นะ อ่ะโอเคนะครับเรามาปิดท้ายกันดีกว่านะครับก็เป็นเรื่องราวของดอนนี่ฟานเดอเบกนะครับมีอะไรน่าสนใจนะฮะ เรื่องของดอนนี่ฟานเดอเบกเนี่ยนะครับก็มีข่าวเชื่อมโยงนะกับทางบาร์เซโลนาแล้วก็อีกหลายทีมนะในยุโรปมากมายนะครับ ซึ่งตอนนี้ ว่ากันว่ามีการตัดบาร์ซ่าไปอีกหนึ่งทีมนะครับตามรายงานจากสปอร์ตสื่อดังของสเปนเนี่ยรายงานกันออกมานะครับว่าชาบีเอร์นันเดสครับนายใหญ่ของบาร์ซ่าเนี่ย ไม่สนใจที่จะคว้าตัวดอนนี่ฟานเดอเบกในช่วงกลางซีซั่นนะครับก็สยบข่าวลือกันไปนะฮะถามว่ามันฟังได้ไหมมันก็ฟังได้ ห้าสิบ ห้าสิบ แหละนะฮะแต่ว่าโอเคสปอร์ตเป็นสื่อดังของสเปนก็ฟังได้อยู่นะครับในระดับหนึ่งนะ แต่ก็อย่างที่ว่ากันไปครับมันไม่ใช่บาร์ซ่าทีมเดียวนี่ที่ให้ความสนใจถูกไหมมันยังมีอีกหลายทีมในยุโรปอะนะครับอย่างเช่นในลีกอิตาลีแล้วก็ในอังกฤษด้วยกันนี่แหละที่ให้ความสนใจเหมือนกันนะโอเคครับก็ หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ